ถึงแม้พายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่จะทำให้มีฝนตกหนักแต่การกระจายตัวนั้นไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับเขื่อนใหญ่ในภาคเหนือขณะนี้ยังต้องการน้ำเพิ่มศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจึงต้องปรับแผนครับทำการบินฝนหลวงเน้นการเติมน้ำเหนือเขื่อนในพื้นที่เชียงใหม่และจังหวัดตาก เครื่องบินของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือรวม 5 ลำที่ประจำการอยู่ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ สนามบินกองบิน 41 จะขึ้นบินทันทีเมื่อสภาพอากาศเหมาะสมนะครับ เป้าหมายหลักคือการเติมน้ำเหนือเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนจังหวัดเชียงใหม่ เขื่อนกิ่วลมเขื่อนกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางและเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากซึ่งยังสามารถรับน้ำได้อีกมาก อีกหนึ่งจุดคือที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตากท่าอากาศยานตากก็มีเครื่องบินอีก2ลำ ทำหน้าที่เติมน้ำเหนือเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือระบุว่าที่ผ่านมาได้ติดตามสภาพอากาศและวางแผนปฏิบัติการช่วยเหลือเติมน้ำให้กับเขื่อนทั้งสองแห่งมาโดยตลอด แต่ว่าการขึ้นบินปฏิบัติการแต่ละครั้งอยู่ภายใต้อุปสรรคและข้อจำกัดต่างๆครับเช่นเสถียรภาพของอากาศที่ส่งผลให้เมฆในพื้นที่เป้าหมายพัฒนาตัวได้ช้าสลายตัวไปตามความชื้นสัมผัสในระดับบินปฏิบัติการฝนหลวงมีไม่เพียงพอ ตลอดจนความเร็วลมในระดับปฏิบัติการมีกำลังแรงส่งผลให้ไม่สามารถขึ้นบินปฏิบัติการได้
เราก็จะเลือกใช้วิธีการบังคับให้ฝนตกในพื้นที่เป้าหมายเท่านั้น ก็จะเป็นวิธีการโจมตีนะครับ วิธีการโจมตีก็จะใช้เครื่องบิน2ลำต่อ1ชุดนะครับโปรยสารเพื่อเน้นให้เพิ่มปริมาณน้ำให้มันมีเม็ดน้ำใหญ่ขึ้น ได้ปริมาณน้ำมากขึ้น แล้วก็ฝนตกยาวนานขึ้น
ถึงแม้พายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่จะทำให้มีฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมในหลายจังหวัดแต่ว่าเขื่อนหลักกลับมีน้ำไหลเข้ามาไม่มากนักนะครับ ล่าสุดเขื่อนแม่กวงอุดมธารานั้นมีน้ำเพียง 64 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ24%ของความจุ เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนมีน้ำ100 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ37%เขื่อนภูมิพลครับ 6,962 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ52%และเขื่อนสิริกิติ์ปริมาณน้ำ 4,279 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่า45%เท่านั้นครับ